ครับผมสวัสดีครับวันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ เรามาเก็บเก็บขยะกันนะครับคุณแม่จ๋านะครับ เก็บขี้ช้างกันนะครับ เป็นภารกิจของ ควานช้างนะครับ ทุกคนนะครับ ต้องรู้หน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมตื่นเช้า ก็เก็บขี้ช้างนะครับทำความสะอาดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไป ลุยกันครับ ครับ ปล่อยไว้สัก หนึ่งวันทำให้มันแห้งสักนิดนะมันจะเก็บง่ายครับคือเราสามารถ จับได้เลยนะครับ สวัสดีคุณแม่ก่อนสวัสดีสวยหน่อยสวย สวยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้า ครับผมก็เป็นว่ารอบเช้าเราก็เก็บ ขยะนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ คืนหนึ่งก็ได้ หนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็ขยะ ใบสับปะรดนะครับ เราก็จะตาก ตากไว้นะครับ เอาไว้เผาตอนกลางคืนนะครับ เอาให้คุณยายนะครับตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้ก็เผาไปรอบหนึ่ง นะครับ ให้คุณยายได้รับความอบอุ่น นะครับโอ้ หายใจทางปาก <laughs> นะครับเดี๋ยวครับ ซึ่งน้ำนี่ปัก คมมากนะครับน้ำ นะครับ แต่ว่าช้างนี่ชอบกินนะครับ ช้างชอบมากนะครับ เป็นอาหารที่ว่า ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ ช้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้น้ำเยอะนะครับ ดูดูรุ่งเรืองกินเป็นไหม นี่ครับ เขาจะกินยังไงนะครับหนามเยอะขนาดนี้นะครับ ดูนะครับ เขาไม่ได้กลัวหนามอะไรเลย ดู นะครับ นี่ คือ เขาก็จะเขาจะเก็บม้วนก่อนนะครับ ให้มันเป็นคำนะครับ นี่ น้ำเยอะมากนะครับ น้ำไม่ใช่น้อยๆนะครับผม แต่รุ่งเรืองก็ สามารถกินได้นะครับ แล้วเป็นอาหารที่อยู่ท้องนะครับผม แต่ว่าหายากมากนะครับ หายากมากนะครับ ต้นนี้ นานนะครับถึงจะได้กินนะครับ เขาเรียกต้นเกตนะแม่ อ่า เดี๋ยวไปดูคุณยาย คุณยายจะกินเป็นไหม นี่น้ำเพียบเลย ดูคุณยายจะกินยังไง น้ำเยอะจัง ไอ้ย่า นี่ แล้วก็จะค่อยๆเคี้ยวนะครับ ก่อนขั้นแรกนะครับ เพื่อ อ่าดูว่าหนาม หนามจะไปยังไงนะครับ คุณยายก็จะค่อยๆเคี้ยวก่อนนะครับ แต่พอได้คำแล้วก็จะเคี้ยวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตาของคุณยายนะครับ ถ้าถ้าเด็ดๆนะครับ อ่า ถ้าเด็ดๆที่มองแทบไม่รู้นะครับ ว่า ตามองไม่เห็นนะครับ นี่ ก็จะตาใสแป๊วเหมือนตาธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่า จะกินตาดำข้างในนะครับ อ่า ส่วนครอบรอบนอก ก็ปกตินะครับผมนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ถ้ามองไม่ ถ้ามองไม่สังเกตจริงๆนี่ไม่รู้นะครับ ดูครับ โอ้โห คำ มาเริ่มเทิมเลยคำ ดูคำ คุณยายก็จะ พูดง่ายๆก็คือจะลำเลียง อ่า ลำเลียงก่อนนะครับ อ่า นี่ดูลิ้นครับ ก็จะค่อยๆนะครับ ถ้าเคี้ยวได้แล้วเขาก็จะ ม้วนดูตาครับ นี่ครับตา นี่ตา ตาดำครับผม นี่ครับ ส่วนตารอบนอกนี้คือปกติหมดนะครับ จะกินแค่ตาดำ แต่ก็กินข้างในนะครับ ไม่สามารถที่จะ รักษาได้นะครับผม นี่ครับ นี่ ก็ ก็ได้กินอย่างนี้นะครับ ถ้ามี วันหนึ่งได้แค่สอง สอง สองกิ่ง สามกิ่งนี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เนาะ สำหรับ ช้างบ้านนอก ดูรุ่งเรืองครับ รุ่งเรือง เอาแล้วรุ่งเรือง นี่เรียบร้อย เหลือแต่ นี่ครับฟังเสียง ดูดูนอนอ่า ลอยนอนนะครับน้ำอ่าน้ำตาไหลอาบ งวง ฟังเสียงครับแม่ ข้างในมันจะนิ่มนะครับนะมีน้ำเยอะนะครับ ลำต้นนะครับ เราก็จะเอามาพักไว้ก่อนนะครับนะ พักไว้แล้วมือของเราก็จะเอา ชิ้นต่อไปขึ้นมานะครับ เราก็จะเตรียมชิ้นต่อไปขึ้นมานะครับถ้า ถ้าตัวนี้เข้าปากปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะเริ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เริ่มขึ้น นะครับ แป๊บเดียว นี่ น้ำน้ำนะครับคุณแม่น้ำเยอะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแต่ลำ ดู เราก็จะปอก เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย ครับ ซึ่งต้นนี้หายากมากนะครับแต่ละหมู่บ้านหาติดหมู่บ้านก็ไม่เจอนะครับ ทีนี้คนที่เขาปลูกเขาก็ไม่รู้ว่าช้างกินนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่า เขาจะเขาจะปราบยังไงนะครับปราบไม่ได้นะครับ เราก็ไปขอไปอะไรเขาก็ดีใจนะครับเราออกให้หมดเลยว่าอย่างนั้น <laughs> หนามมันเยอะ แต่ว่าดอกมัน หอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเรียกดอกเกดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็หนาวนะครับหนาวอย่างแรงครับ นี่ครับ หนูไม่รู้เรื่อง ดูตาหนูไม่รู้เรื่องหนูกินอย่างเดียว อ่าผมวันนี้หมอจะมานะครับวันนี้หมอมา ครับผมหลังจากภารกิจเสร็จนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต บ้าน เด็กชายโก้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็หมดหมดอะไรที่จะทำแล้วนะครับเนาะ อ่าไม้อัดก็ปูเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังรอ ความรักความเมตตาจากแม่ๆอยู่นะครับเนาะจะได้เสร็จไหมเนาะนี่ บ้านนี่ จะได้เป็นเถียงนาหรือว่าจะได้เป็นบ้าน นะครับ ยังไงก็เข้ามาเมตตาเด็กชายโก้ด้วยนะครับคุณแม่จ๋าไหลอาหารก็ได้วันละ เจ็ดแปดตะกร้าเท่านั้นนะครับผม วันนี้เมื่อคืนนี้ก็ลมแรงนะครับ ก็เลยเอาผ้า จากป้ามนนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ประจำนะครับ ถ้ามีลมมีอะไรเข้ามาเราก็จะยกผ้าขึ้นนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ยังลมแรงอยู่นะครับผมนะยังลม อ่ายังลมแรงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ที่นอนเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม นะครับ อ่าเมื่อคืนนี้ก็ลมแรงก็ ยังไงก็ขอ นะครับ ความเมตตาความอนุเคราะห์จากแม่ๆนะครับผม อันนี้ควานโก้ก็ อ่าพูดจากใจนะครับ ก็อยากมีบ้านนะครับ เหมือนที่เคยบอกคุณแม่เอาไว้นะครับผม นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คงต้องปล่อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยมาหลายปีแล้วนะครับผมจนท่านก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆควานโก้ก็คงต้องปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาด้วยนะครับ ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะครับนะ อ่าถ้าถ้าไม่ได้ก็ ก็ปล่อยนะครับผมให้ล้าง นะครับ